สวัสดีค่ะนาฏศิลป์ไทย by ครูดาวนะคะสำหรับคลิปนี้ครูดาวกับครูนัทนะคะก็จะมาสอนรำเพลงปลุกใจศรีอยุธยานะคะซึ่งเพลงปลุกใจเวลาที่เรารำเพลงปลุกใจนั้นจะเป็นลักษณะของการรำแบบกางแบนนะคะการไว้มือเราก็จะไม่ไว้แบบอย่างนี้เราก็จะไว้แบบให้ดูเข้มแข็งให้ดูแข็งแรงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
แข็งแรง
เราก็จะย่ำออกมานะคะ หลังจากนั้น สมมุติหมดท่อนเพลงแล้วขึ้นเนื้อ ลืมไปครูดาวอยู่ฝั่งของตัวนางครูนัทอยู่ฝั่งตัวพระนะคะ เริ่มนะคะ
กรุง
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยนางฝั่งนี้เลยที่เคยแตก แหลกไป ก็ไม่สิ้นสั่นหน้านิดนึงคน ดี เราจะรบศัตรูหนักหลังศัตรูต่อสู้ ต่อสู้ภัยรี เราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้อันนี้คือเรามองมือในนะคะมองตามมือ ทีนี้ต่ออยุธยา ธานีจากอกนะคะศรีสยาม เป็นเมืองงามธรรมชาติช่วยสนอง บริบูรณ์ลุ่มน้ำและลำคลองสังเกตดูลำคลองนะคะลำคลองเท้าอู่ทองทรงสร้างวิ่งตัวนางขึ้นข้างหน้าให้ชาวไทย หลังจากนั้นเราจะจับมือกันเป็นครูนะคะกรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยที่เคยแตกแหลกไป ก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะคู่เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ยทีนี้ครั้งโบราณนะคะ ครั้งโบราณแพ้ พม่า เป็นข้าจากไหลนะคะข้าเขา พระนเรศพระไว้ข้างหู
สวน
สวนเจ้า
ส
หนักหลังทรงปู่ได้ ไล่ศัตรู ไล่ศัตรูไปให้พ้นแผ่นดิน ไทยชี้ลงข้างล่างนะคะไม่หักข้อมืออย่างนี้นะคะมีเด็กๆหลายคนที่คุณครูเห็นแค่ชี้ให้เห็นว่าอยู่ข้างล่างนะคะศรีอยุธยา ไม่สิ้นคนดี ทีนี้เราจะจับมือ ถ้าสมมุติว่าเรามี3คนจริงๆแล้วเวลาที่การแสดงเราจะใช้3 คู่
สามคู่
นะคะแต่ทีนี้
หกคน
เรามันจะจับตามคำนะคะ จะจับตามคำครูดาวกับครูนัทจะลองจับอากาศไปเรื่อยๆนะคะ จับอากาศไปเรื่อยๆนะคะ สิ้นคน ดี กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยที่เคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ยต่อไปชาวศรีนะคะ เปิดมือชาวศรีอยุธยามาด้วยกันลงเป็นเฉียงนะคะเลือดไทยเลือดไทยใจ มัน ไม่ครันนี้จับเหมือนหก ภาคนะคะชีวิตเรา
หนักหลาย
หนักหลังชีวิตเรา ขอน้อมและยอมพลี ไว้เกียรติศรีอยุธยาชั่วฟ้า ดิน กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยที่เคยแตกแหลกไป ก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ยทีนี้ครูนัทเดี๋ยวเราลองรำต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวครูดาวกับครูนัทจะรำต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ต้นอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าเนื้อเลยนะคะไป กรุงศรีอยุธยา ราชธานีไทยที่เคยแตกแหลกไป ก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ยอยุธยาธานีศรีสยามเป็นเมืองงามธรรมชาติช่วยสนองบริบูรณ์ลุ่มน้ำและลำคลองทางอู่ทองทรงสร้างให้ชาวไทยกรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยที่เคยแตกแหล ไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ยครั้งโบราณแพ้พม่าเป็นข้าเขา พระนเรศวรเจ้าทรงกู้ได้ ไล่ศัตรูไปให้พ้นแผ่นดินไทยศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีกรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกและไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ยชาวศรีอยุธยามาด้วยกัน เลือดไทยใจมันไม่พันนี้ ชีวิตเราขอน้อมและยอมพลีไว้เกียรติศรีอยุธยาชั่วฟ้า ดินกรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยที่เคยแตกและไป ก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ย เวลาเข้าตัวพระ ต้องรอฝั่งตัวนาง นะคะ
ค่ะแล้วก็เดินเข้าของพระ
แล้วก็เดินเข้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เพลงปลุกใจนะคะต้องรำให้มีความเข้มแข็งเด็กๆต้องรำให้มีความเข้มแข็งไม่ใช่แบบเหมือนไว้มือเราก็จะไม่ไว้มือปกตินะคุณนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ปกติเวลาที่เรามือไว้มือเราก็
จีบจีบ
แต่อันนี้เราก็จะไว้มือแบบนี้เหมือนวงลักษณะวงเราก็แสดงความเข้มแข็งเป็นการปลุกใจให้ทุกคนรักชาติบ้านเมืองของเรานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ